ประกาศรับสมัคร นับเป็นโอกาสดีโอกาสทองของคนที่กำลังมองหางานจริงๆ เมื่อล่าสุด นักแสดงสาวชื่อดังดิว อริสราทองบริสุทธิ์ได้ใช้พื้นที่บน Instagram Story ดิว อริสราเปิดโพสต์รับสมัคร เลขาส่วนตัวหนึ่งตำแหน่ง พร้อมระบุคุณสมบัติหน้าที่รับผิดชอบที่เจ้าตัวต้องการรวมถึงตัวเลขเงินเดือนเริ่มต้น detail ละเอียดยิบ เพื่อให้เข้าใจตรงกันก่อนยื่นรีซูม ซึ่งก็ต้องขอบอกเลยว่าแป๊เวอร์สมกับ status ตัวแม่ตัวมัมดิว อริสรา จริงๆ ตำแหน่งเลขาส่วนตัวหนึ่งตำแหน่งหน้าที่และความรับผิดชอบ 1. จัดทำตารางประชุม 2. จัดทำรายงานบันทึกการประชุม 3. ทำการนัดหมายและติดต่อประสานงานทั้งภายในและภายนอก 4. ตรวจสอบความถูกต้องและความถูกถ้วนของเอกสารต่างๆ 5. จัดทำและเตรียมเอกสารต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับงาน 6. ปฏิบัติงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย 7. สามารถยืดหยุ่นเวลาในการทำงานได้ คุณสมบัติ เพศหญิงอายุไม่เกิน 35 ปี มีประสบการณ์มากกว่า 3 ปีขึ้นไป วุฒิการศึกษาปริญญาตรีสาขาบริหารการจัดการสาขาภาษาอังกฤษ หรือสาขาอื่นที่เกี่ยวข้อง มีประสบการณ์ด้านเลขานุการมีความกระตือรือร้น คล่องแคล่วว่องไวมีเซนส์และ logic ในการทำงาน สามารถทำงานร่วมกันกับผู้อื่น ได้ดีมีการจัดการระบบในการทำงานที่ดี สามารถสื่อสารพูดฟังอ่านเขียนภาษาอังกฤษได้ดี TOEIC 550 ขึ้นไป ภาษาจีนได้พิจารณาเป็นพิเศษ สามารถใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ MS 0 Fish ได้ดี มีบุคลิกภาพดีมนุษยสัมพันธ์ ดีมีไหวพริบดี ชอบการเรียนรู้สิ่งใหม่ มีทักษะการเรียนรู้ได้ด้วยตนเองอย่างรวดเร็วมีความอดทน สามารถทำงานภายใต้แรงกดดันได้ เงินเดือนเริ่มต้น 35,000 40,000 บาทขึ้นอยู่กับความสามารถ ส่งเรซูมขอคนที่เริ่มงานได้ภายในเดือนเมษายน